วาดไททันเอเลนที่เป็นราชาไททัน เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Bass Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาวาดรูปตามคำขอที่เพื่อนๆขอกันเข้ามากันนะครับเป็น เอเลนนะในร่างของราชาไททันนะครับไม่รู้ว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับไอตัวที่มัน ตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะในเรื่องของ Attack on Titan นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละถ้าไม่ใช่ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับ ราชาไททันเอเลน เช่นเคยครับผมผมก็จะทำการร่างไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ วาดแค่หัวนะทุกคนที่เหลือก็เป็น คล้ายๆกระดูกนะที่มัน อยู่ข้างหลัง ก็จะเน้นแค่หัวนะครับ หัวของเอเลนนั่นแหละ ผมเข้าไป search ใน Google ดูนะมันไม่มีนะครับสำหรับราชาไททันมันไม่มีรูปเลยนะทุกคน มันต้องให้ผมจินตนาการเอายังไงเนี่ย กะจะวาดตามใน Google ซะหน่อยนะมันไม่มีนะครับ ผมก็เลยต้องใช้จินตนาการบวกกับ การดูผ่านๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน มีแต่หัวแล้วก็ตัวเป็นกระดูกนะครับ พอตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นตัวละคร Free Fire หรือว่าตัวละครจากอนิเมะเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะครับเยอะแยะมากมายก็อดใจรอกันก่อนนะครับตามคิวนะทุกคน ก็อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะครับ ก็ได้ทุกคนนะครับ ผมก็ทำตามคำขอของทุกคนเลยนะที่ขอกันเข้ามา ต้องใจเย็นก่อนนะครับ เพราะว่ามี เพื่อน เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเยอะก็เลยต้องรอคิวกันเยอะนิดนึงนะครับใช้เวลา แต่ผมก็จะ ขยันลงคลิปเรื่อยๆนะทุกคนฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของเอเลนนะครับ ในเรื่องของไททันนั่นเอง ก็เสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะ ไม่ได้ยากเลยนะ วาดเป็นเส้นเป็นเส้นแค่นี้ มันจะยากตรงที่หัวมันนั่นแหละครับ เราจะตัดไปตอนที่ลงสีเสร็จเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอ้โห น่ากลัวครับ เอเลนร่างราชาไททันนะ ความแบบ ดุนะ ขอบตาสีดำ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกัน แล้วก็อยากได้ตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไร หรือว่าเป็นตัวละครของที่เพื่อนๆขอกันเข้ามา ก็อย่าพลาดนะครับ นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่างเท่ครับ บอกเลย